ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจทำบุญในวันนี้ ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลเหล่านี้ จงมาช่วยส่งผลดลบันดาลให้ข้าพเจ้า หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ขอให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีดวงปัญญาสว่างไสว ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า พรั่งพร้อมสมบูรณ์ไปด้วย ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข ให้เหลือกินเหลือใช้ เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย ไปทุกภพทุกชาติ ขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ จงเป็นผลสำเร็จ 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 ในวินาทีนี้ ในบัดนี้ ในวันนี้ ขอจงสมความปราร